ตอนนี้นะครับจุดเชื่อมต่อของสัญญาที่ 3-4 ช่วงที่2นะครับกำลังเพิ่มระดับคันดินขึ้นมาแล้วครับเพื่อให้ได้ระดับนะครับในอนาคตก็จะทำการ เทหินละเอียดนะครับเพื่อที่จะ เพิ่มชั้นหินนะครับให้มีขนาดความสูงเท่ากับตรงบริเวณ ทางยกระดับนะครับเดี๋ยวสักหน่อยทางผู้รับเหมาก็น่าจะดำเนินการนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับสัญญาที่ 3-4 นะครับช่วงที่2นะครับช่วงจากสถานีสีคิ้วนะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับอุโมงค์ลำตะคองนะครับหลังจากนี้ก็ เราก็จะเดินทางเข้าสู่ตัวสถานีสีคิ้วนะครับ ช่วงความคืบหน้านะครับช่วงก่อนที่จะเดินทางเข้าสถานีสีคิ้วนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการทำนั่งร้านใต้เสาแล้วก็ ตัวรั้วสีขาวข้างบนแล้วครับ barrier ก็ น่าจะใส่เกือบจะหมดแล้วครับตรงบริเวณจุดเริ่มต้นจนถึงสถานีสีคิ้วนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ เห็นทยอยทำโครงสร้างนะครับเหล็กนั่งร้านใต้เสาอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มทำด้วยหลายอันแล้วครับท่าน ช่วงที่จะเดินทางก่อนถึงสถานีสีคิ้วเนี่ยครับตอนนี้ก็คือเหลือแค่นั่งร้านใต้เสาแล้วก็รั้วสีขาวนะครับถ้า2อย่างนี้เสร็จก็ งานช่วงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานโยธานะครับทุกท่านแล้วทางผู้รับเหมาก็จะได้ย้ายไปทำจุดอื่นต่อไปนะครับเห็นไหมครับ ก็ถือว่ามีความรวดเร็วอยู่เหมือนกันนะครับผม หลังจากนี้นะครับออกจากสถานีสีคิ้วไปแล้วนะครับทุกท่านก็จะเดินทางนะครับผ่าน ถนนนะครับหมายเลข201ก่อนนะครับแล้วก็จะเดินทางเข้าไปที่ตัวสถานีหนองน้ำขุ่นนะครับทุกท่าน ซึ่งความคืบหน้าช่วงบริเวณนี้นะครับก็จะต่อสเปนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับถ้านับระยะทางนะครับจากจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มถ่ายเมื่อกี้นะครับมาจนถึงจุดที่ตัวสเปนต่อไว้เสร็จนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบๆ3กิโลกว่าแล้วครับทุกท่าน สัญญาที่ 3-4 นะครับถ้าในมุมมองของผมเนี่ยผมถือว่าช่วงที่2เนี่ยช่วงจากสีคิ้วไปจนถึงอุโมงค์ลำตะคองอ่ะผมถือว่ามีความคืบหน้ามากสุดแล้วครับทุกท่านเพราะว่าค่อนข้างที่จะขึ้นเป็นรูปงานชัดเจนเลยครับไม่ว่าจะเป็นการวางสเปนก็น่าจะได้เยอะแล้วครับตอนนี้นะครับเหลือแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง ตรงบริเวณข้างหน้าที่เรากำลังมองเห็นตรงนี้ครับช่วงไปถึงตรงบริเวณสะพานถนนหมายเลข201นะครับแล้วก็ช่วงลาดบัวขาวนะครับแล้วก็เหลือช่วงคลองไผ่ประมาณนั้นแหละครับที่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวสัญญาอื่นๆนะครับสัญญานี้ก็ยังถือว่ามีความคืบหน้ามากที่สุดแล้วครับที่มองเห็นนะครับ เสาตอม่อตรงจุดพวกนี้นะครับทุกท่านตอนนี้ก็คือหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่รอวางสแปนอย่างเดียวนะครับ ตัวที่ยังหล่อไม่เสร็จก็คือเหลือแค่เสาที่เป็นเสาคู่นะครับที่เปลี่ยนทิศทางของเส้นทางนะครับจากตอนนี้อยู่ขวามือไปซ้ายมือนะครับตรงนั้นนะครับที่ยังหล่อไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวสักหน่อยทางผู้รับเหมาก็ กำลังดำเนินการเรื่อยๆอยู่ครับก็น่าจะเสร็จพอดีนะครับในช่วงที่สแปนจะวิ่งไปถึงนะครับทุกท่านเพราะว่าดูแล้วก็ช่วงนี้ก็เหลืออีกหลายเสาอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะใช้เวลาเกือบประมาณเป็นปีกว่าๆเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ โรงหล่อ segment ที่เรามองเห็นนั้นเป็นของสัญญาที่ 3-3 นะครับทุกท่านไม่ใช่ของ 3-4 นะครับเพราะ 3-4 อยู่ที่วิหารแดงนะครับขนถ่ายมาทางรถไฟนะครับทุกท่าน พอมาถึงจุดนี้นะครับเส้นทางก็จะเปลี่ยนฝั่งนะครับจากขวามือมาอยู่ซ้ายมือแล้วครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมาดูการเชื่อมต่อนะครับของตัวสแปนแบบคันยื่นสมดุลนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะฮะมีผู้ใหญ่จากอิตาเลียนไทยนะครับมาทำการทำพิธีเชื่อมต่อกันนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็น่าจะเหลือการเก็บงานสักเล็กน้อยนะครับก็น่าจะทำการรื้ออุปกรณ์ลงนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็ถือเป็นความคืบหน้าอีกช่วงหนึ่งนะครับของสัญญาที่ 3-4 นะครับผมหลังจากนี้เส้นทางก็จะย้ายฝั่งกลับมาฝั่งขวาเหมือนเดิมนะครับ พอย้ายฝั่งกลับมานะครับหลังจากนี้ก็จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีหนองน้ำขุ่นแล้วครับท่านจะสังเกตเห็นว่านะครับรั้วสีขาวข้างบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเกือบจะเสร็จเรียบร้อย 100% แล้วครับตอนนี้ก็คือเหลือแค่นั่งร้านใต้เสานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีการติดตั้งโครงเหล็กเรียบร้อยแล้วครับถ้าใส่แผ่นพื้นรองนั่งข้างล่างเสร็จก็ น่าจะเสร็จเรียบร้อย 100% นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะเกือบจริงๆอ่ะดูเกือบร้อยแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับเหลือแค่ขาดบางส่วนเท่านั้นเองนะครับทางผู้รับเหมาเอามาใส่แป๊บเดียวก็ น่าจะสำเร็จนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเหลือแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับถือเป็นความคืบหน้านะครับของในช่วงนี้นะครับ ก็คือพอมาถึงปลายเดือนตุลาก็เริ่มมีความคืบหน้าเยอะแล้วครับผมว่าจุดนี้พอประมาณสัก สิ้นพฤศจิกายนนะครับก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้าที่ตัวสถานีหนองน้ำขุ่นแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ ก็จะถือว่ามีความคืบหน้าเยอะครับจุดนี้เพราะว่า ตัวสถานีหนองน้ำขุ่นเนี่ยเป็นจุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอาคารอำนวยการของโครงการนะครับเหมือนออฟฟิศโครงการอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่หนองน้ำขุ่นนะครับทุกท่าน ก็เลยเริ่มต้นทำจุดพวกนี้ก่อนนะครับเลยทำให้จุด จากหนองน้ำขุ่นไปสีคิ้วแล้วก็ไปทางบ้านใหม่สำโรงเนี่ยมีความคืบหน้ามากกว่าจุดอื่นนะครับทุกท่าน พอออกจากสถานีหนองน้ำขุ่นนะครับทุกท่านเส้นทางก็จะค่อยๆทยอยลดระดับลงนะครับเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับ โดยจะเปลี่ยนเป็นระดับดินนะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับผมตรงสถานีบ้านใหม่สำโรงเลยครับทุกท่าน ช่วงที่กำลังทยอยลดระดับลงเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่านะครับงานก็น่าจะเกือบ 100% แล้วครับนั่งร้านใต้เสาอะไรพวกนี้ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วครับรั้วข้างบนนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้ามากเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับเส้นทางก็จะค่อยๆทยอยลดระดับเปลี่ยนจากยกระดับเป็นระดับดินแล้วครับทุกท่าน แล้วก็จะตรงยาวเข้าที่สถานีบ้านใหม่สำโรงเลยนะครับหลังจากนี้ เนี่ยครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นระดับดินแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเข้าใจว่าก็น่าจะ 100% แล้วครับเหลือแค่มาเก็บงานสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตดูก็คือ ทางผู้รับเหมาไม่อยู่แล้วนะครับก็คือย้ายไปทำจุดอื่นนะครับก็อาจจะส่งมาสักคนสองคนนะครับเพื่อมาเก็บงานตรงบริเวณนี้เฉยๆนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับรั้วกั้นก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มีการปลูกต้นไม้ต้นหญ้านะครับบริเวณตรงทางลาดชันตรงที่ทุกท่านเห็นนะครับตรงนั้นเพื่อ ป้องกันการกัดเซาะของหน้าดินนะครับเวลาโดนฝนตกอะไรพวกนี้นะครับจะทำให้โครงสร้างของดินไม่พังทลายลงมานะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับเขาเริ่มทยอยปลูกหญ้าปลูกอะไรพวกนี้แล้วนะครับ รั้วสีเขียวก็ติดเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับแล้วก็ข้างบนก็ทำรีเทนเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผู้รับเหมาก็ หายไปหมดแล้วครับทุกท่านนะครับเหลือแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่ตามมาเก็บงานนะครับ ก็สำหรับผมถือว่าช่วงนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เกือบจะ 100% แล้วล่ะครับหลังจากนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานระดับดินนะครับช่วงแรกนะครับที่เสร็จนะครับของตัวสัญญานี้นะครับเนี่ยครับ ก็ถือว่า เป็นตัวอย่างของงานระดับดินนะครับที่ต่อมาจากสัญญาที่ 2-1 แล้วก็ สัญญาที่ 1-1 ที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้านะครับเราจะได้ระยะทางที่ทำเสร็จเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่มีเสร็จแต่ 1-1 กับ 2-1 นะครับเนี่ยครับผมก็จะได้พูดได้เต็มปากนะครับว่าจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะรอแค่ระบบวางรางแล้วก็ระบบไฟฟ้าที่ทางผู้รับเหมาชาวจีนจะ มาทำการติดตั้งให้นะครับหลังจากนี้เนาะก็ต้องรอให้จุดอื่นๆเสร็จก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกหลายสัญญาอีกเหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับบางสัญญาก็ยังไม่ได้เซ็นเลยครับก็ต้องภาวนาให้เสร็จเร็วๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีบ้านใหม่สำโรงแล้วครับที่จะมีเครนสีเหลืองๆอยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับ เครนสีเหลืองๆตรงนี้นะครับก็จะไว้ยก segment นะครับที่รับมาจากวิหารแดงนะครับที่จะขนส่งมาทางรถไฟนะครับเพื่อที่จะกระจายไปยังจุดที่จะต้อง วาง span ในจุดอื่นๆนะครับก็คือจะขน segment มาตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีรถบรรทุกนะครับมารับตรงบริเวณนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับ ผมเข้าใจว่าจุดนี้น่าจะก่อสร้าง เป็นจุดสุดท้ายนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางระดับดินนะครับไปเชื่อมกับจุดที่เป็นทางยกระดับข้างหน้านะครับ จุดนี้นะครับเอาไว้สร้างเป็นจุดสุดท้ายแน่นอนครับเพราะว่าจุดนี้จะต้องทำการโหลด segment ให้เสร็จทุกตัวก่อนนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับงานทางยกระดับก็ยังเสร็จไม่หมดนะครับทุกท่าน นะครับพอทางยกระดับเสร็จหมดนั่นแหละครับผมว่าจุดนี้เขาถึงจะมาปิดงานแล้วก็เสร็จเป็นจุดสุดท้ายพอดี โดยทางระดับดินนะครับก็จะมาถึงแค่บริเวณตรงนี้นะครับทุกท่านหลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยกระดับแล้วครับทุกท่านแล้วก็จะ ยกระดับยาวเลยครับหลังจากนี้นะครับไปจนถึงนู่นเลยครับอุโมงค์ลำตะคองเลยครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้ก็เส้นทางก็ เริ่มยกระดับขึ้นแล้วครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับก็จะออกจากนะครับตัวสถานีบ้านใหม่สำโรงนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่ตัว สถานีราชบัวขาวนะครับหลังจากนี้ ช่วงออกจากสถานีบ้านใหม่สำโรงไปนะครับที่เป็นทางยกระดับนะครับตอนนี้ก็คืองานอยู่ในขั้นตอนของการ ใส่รั้วสีขาวข้างบนแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับความคืบหน้าของการใส่รั้วสีขาวข้างบนตอนนี้ก็เริ่มต่อได้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่านแล้วก็ตรงบริเวณข้างล่างนั่งร้านใต้เสาก็ถือว่ามีความคืบหน้าอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับทุกท่านนะครับต่อไปได้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับก็น่าจะต่อจนถึงจุดนู้นเลยครับจุดที่เริ่มเป็นจุดปรับโค้งเลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็ถือว่ามีความคืบหน้ามากนะครับสำหรับ ช่วงที่ออกจากบ้านใหม่สำโรงนะครับไปจนถึง ตรงบริเวณทางโค้งก่อนที่จะถึงสถานีลาดบัวขาวนะครับเห็นไหมครับ พอห่างจากจุดนี้ไปนะครับอีกประมาณสัก1กิโลเมตรโดยประมาณนะครับเส้นทางก็จะเริ่มปรับโค้งนะครับเนื่องด้วยโค้งของรถไฟทางไกลนะครับมันไม่ได้ระดับนะครับก็เลยทำให้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับไม่สามารถขนานไปพร้อมกับ แนวของรถไฟทางไกลได้นะครับเลยต้องมีการปรับโค้งนะครับเข้าไปในบริเวณหมู่บ้านนะครับ ไปเป็นระยะทางประมาณ1กิโลด้วยกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับมาขนานกับแนวรถไฟทางไกลอีกเหมือนเดิมนะครับ ตรงช่วงที่จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีลาดบัวขาวนะครับหลังจากนี้นะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็ เริ่มมีการปรับโค้งแล้วครับทุกท่านนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือรั้วสีขาวก็เริ่มทำมาถึงจุดปรับโค้งพอดีนะครับทุกท่านเนี่ยครับ เนี่ยครับทุกท่านดูภาพกราฟิกประกอบนะครับจะสังเกตเห็นว่าเส้นสีม่วงก็จะเป็นแนวเขตของรถไฟทางไกลนะครับส่วนเส้นสีเหลืองก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับถ้ารถไฟใช้แนวเขตตามเส้นสีม่วงนะครับมาด้วยความเร็วสูงเนี่ยรับรองหลุดโค้งแน่นอนนะครับ เนื่องด้วยความเร็วที่เยอะกว่านะครับเลยทำให้โค้งของรถไฟความเร็วสูงต้องมีขนาดกว้างกว่ารถไฟทางไกลนะครับก็เลยทำให้ ทางรถไฟความเร็วสูงต้องมีการปรับโค้งเลยครับมันก็เลยเป็นสภาพตามที่ท่านเห็นนะครับเลยทำให้เส้นทางนะครับไม่ได้ขนานกันเป็น ระยะทางสักประมาณ1กิโลเมตรโดยประมาณนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับ มาขนานกันอีกเหมือนเดิมนะครับในช่วงที่จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีลาดบัวขาวนะครับซึ่งเส้นทางที่จะกลับมาขนานกันนะครับซึ่งก็อยู่ข้างหน้าหลังจากนี้ที่เรากำลังจะมองเห็นแล้วครับเนี่ยครับทุกท่านตอนนี้ก็เส้นทางก็จะเริ่มกลับมาขนานเหมือนเดิมแล้วครับเนี่ยครับซึ่งความคืบหน้าของการต่อสแปนตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงจุดที่เส้นทางกำลังจะขนานกันพอดีครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับเส้นทางก็กลับมาขนานกันอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับทุกท่านนะฮะก็จะสังเกตเห็นว่านะครับช่วงบริเวณนี้ก็ มีการหล่อเสาตอหม้อเสร็จไปแล้วบางส่วนนะครับทุกท่านก็จะเหลืออีกประมาณ10เสานะครับที่ยังหล่อข้อสุดท้ายไม่เสร็จนะครับทุกท่านซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็คือเห็นมีเสาหนึ่งนะครับเขามาตั้งนั่งร้านไว้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการนำบล็อกแบบมาใส่นะครับเนี่ยครับจุดที่ผมกำลังพูดถึงนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับคือมีการมาวางนั่งร้านไว้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการนำบล็อกแบบมาใส่นะครับซึ่งก็จะเหลือแค่ข้อสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับทุกท่านผมเข้าใจว่าผู้รับเหมาเขาก็น่าจะคำนวณแล้วล่ะครับว่ายังไงก็น่าจะทันนะครับกว่าตัว launcher จะขยับมาถึงจุดนี้ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณเกือบๆหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับเผลอๆอาจจะเป็นปีเขาก็เลย ยังไม่ค่อยได้รีบเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเหลือข้อสุดท้ายอีกประมาณ10เสาด้วยกันนะครับทุกท่านซึ่งก็แช่ไว้อย่างนี้นานแล้วครับน่าจะประมาณ 4-5 เดือนได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ตัวสถานีลาดบัวขาวแล้วนะครับทุกท่านนะครับซึ่งบริเวณข้างหน้าของเราหลังจากนี้นะครับ พอเลยสถานีลาดบัวขาวไปแล้วเนี่ย ที่เรากำลังมองเห็นโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลข้างหน้าตรงนั้นนะครับก็จะเป็นตัวสะพานถนน หมายเลข6นะครับหรือว่าถนนมอเตอร์เวย์นะครับช่วงบางปะอินนครราชสีมานะครับทุกท่านเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับจุดนี้ก็คือจะต้องสร้างชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับในการข้ามสะพานถนนมอเตอร์เวย์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางผู้รับเหมาเองก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับจะเห็นว่าโครงสร้างตอนนี้ก็ เริ่มทำการดำเนินการอยู่นะครับโดยก็จะก่อสร้างฝั่งทางนี้ไปก่อนนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะจุดที่เป็นชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับแต่พอเลยโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ มีการต่อสเปนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้รู้สึกว่า จะมีความยาวไปจนถึงนู่นแล้วครับตอนนี้ก็คือถึงบริเวณเสาตอหม้อคู่ของ ตรงบริเวณคลองไผ่เลยนะครับทุกท่านซึ่งจะเป็นจุดที่จะเปลี่ยนทิศทางนะครับของเส้นทางนะครับจากตอนนี้ก็คืออยู่ฝั่งขวามือนะครับก็จะทำการย้ายฝั่งไปอยู่ซ้ายมือนะครับนู่นนะครับตอนนี้ก็คือตอนนี้สแปนไปถึงเสาคู่เรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน แต่ว่านะครับความคืบหน้าช่วงนี้ก็คือมีแค่การทยอยวางสแปนไว้เสร็จเฉยๆนะครับ ก็ส่วน barrier ข้างบนแล้วก็รั้วสีขาวนะครับยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ นั่งร้านใต้เสาข้างล่างตอนนี้ก็มีแค่โครงเหล็กที่ติดตั้งไว้รอก่อนเฉยๆนะครับยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเพิ่มเติมนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับอีกประมาณก็3ขั้นตอนนั่นแหละครับที่ต้องดำเนินการอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเท่าที่สังเกตตัว launcher นะครับก็จะสังเกตเห็นว่า span นะครับเข้ามาวางในเสาคู่ได้แล้วทั้งหมด2 span นะครับซึ่งตัว span ที่3ก็กำลังจะต่อครับทุกท่านนะหลังจากนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาที่จุดที่มันเปลี่ยนข้างแล้วครับทุกท่านนะครับจากตอนแรกที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วครับแล้วหลังจากนี้นะครับเส้นทางก็จะเข้าไปในตัว เทศบาลนะครับตำบลคลองไผ่นะครับก็เหตุผลเดียวกันกับตรงบริเวณ บ้านใหม่สำโรงมา ลาดบัวขาวเหมือนกันนะครับทุกท่านก็คือเหตุผลปรับโค้งนะครับซึ่งตรงบริเวณคลองไผ่เนี่ย โค้งมันไม่ได้ระดับเหมือนเดิมนะครับทุกท่านนะครับเลยทำให้เส้นทางก็ต้องปรับโค้งเข้ามา แบบเดียวกันนะครับกับจุดตรงนั้นนะครับเลยทำให้เส้นทางมีสภาพตามที่ทุกท่านเห็นนี่แหละครับ ตรงจุดนี้นะครับเท่าที่ผมดูความคืบหน้านะครับก็คือ งานเสาเข็มอะไรพวกนี้นะครับทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหลังจากนี้ก็เหลือแค่งาน footing แล้วก็งานหล่อเสานะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสภาพก็จะเป็นดังที่ทุกท่านเห็นนะครับเนี่ยครับ เสาตอหม้อจุดพวกนี้นะครับคือหล่อไว้ตั้งนานแล้วครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วแหละครับทุกท่านยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มอยู่นะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าเขาก็น่าจะรอจุดอื่นให้เสร็จนะครับแล้วก็มารอทำข้อสุดท้าย ให้เสร็จนะครับเนี่ยครับ ก็คือตอนนี้นะครับก็อย่างที่ผมพูดนะครับงานเสาเข็มของตัวช่วงนี้นะครับช่วงคลองไผ่เนี่ยก็ถือว่าเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ ผมเข้าใจว่าในอนาคตทางผู้รับเหมาก็น่าจะเร่งแล้วก็น่าจะมาเก็บงานตรงช่วงพวกนี้ให้เสร็จนะครับเนี่ยครับ ก็จะสังเกตว่าถ้าใครเข้ามาที่คลองไผ่ก็จะเห็นเสาตอหม้อพวกนี้เสร็จมานานแล้วครับน่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านข้ามถนนตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าเส้นทางมันจะต้องข้ามถนนตรงนี้ด้วยนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็เข้าไปเดินทางผ่าน ตรงบริเวณตรงเนี้ยครับหลังเทศบาลนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็หล่อข้อที่2ขึ้นมาแล้วครับ ก็จะเหลือข้อที่3กับ ข้อสุดท้ายอยู่นะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังทยอยหล่อเพิ่มอยู่ครับ แต่ว่าจุดพวกนี้ก็คือยังเหลืองาน footing อยู่นะครับเนี่ยครับ ก็งาน footing ก็ยังไม่ได้ขึ้นหลายเสาอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน ก็อย่างที่ผมพูดนะครับ ตอนนี้ก็งานเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็เหลืองาน footing แล้วก็งานหล่อเสานะครับ ก็น่าจะ ใช้เวลาอีกไม่นานนะครับทุกท่านเนี่ยครับ อันนี้ก็คือจุดใกล้จะมาถึงบริเวณตรงภูเขาที่จะไปอุโมงค์ลำตะคองแล้วนะครับ ทุกท่านเนี่ยครับผมก็จะสามารถถ่ายให้ทุกท่านดูแค่ถึงตรงบริเวณข้างหน้าเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็คือเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ ทุกท่านเพราะว่ามันจะอยู่ในพื้นที่ของ เขาห่วงห้ามนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นจุดที่เขาระเบิดหินนะครับ ก็ถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ จุดที่เข้าไปไม่ได้ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาภาพจากทางมุมสูงของโครงการนะครับมาให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าเส้นทางมันจะไปยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับพอมาถึงจุดนี้ก็จะ เป็นทางระดับดินนะครับ ทุกท่านนะครับ เปลี่ยนเป็นทางระดับดินช่วงนี้นะครับ ที่เขาระเบิดหินที่ผมพูดนะครับตอนนี้ที่เราเข้ามาไม่ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะกลับมาเป็นทางยกระดับอีกช่วงหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกท่านเนี่ยครับพอเลยมาถึงตรงนี้ก็จะกลับมาเป็นทางยกระดับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะยกระดับข้ามแนวรถไฟทางไกลเดิมนะครับ ทุกท่านแล้วก็จะตรงเข้าที่อุโมงค์ลำตะคองนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ